สวัสดีคุณแวววิภาค่ะแวววิภานี่ก็แฟนคลับแม่นะคุณอามีล่อด้วย สวัสดีค่ะเขาจะให้ตุ้งแม่ตลอด ก็ยังไม่ได้กินค่ะ10แสดงที่ไหนคะอยุธยาค่ะ สวัสดีแม่เลียงค่ะสวัสดีคุณวัลลานะคะสวัสดีคุณเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คืนนี้ ไม่ต้องถามนะคะว่าเรื่องอะไรที่ใหม่ดำดง ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพรนะคะคืนนี้ เสื้อสวยไหม <laughs> จ้าเจอกันพิษโลกจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแบมค่ะ สวัสดีคุณกนิกาค่ะไว้ผมฟังจากใช่ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เสื้อสวยนะคะเนี่ยแน่แน่แน่ คุณ มุกกี้สวัสดีค่ะ กำลังจะทานเอฟเสื้อมันจากอ๋อคุณน้ำ เขาทำมาให้ค่ะ คุณน้ำแม่ทับหน้าลุงฟ้าค่ะ ข้างหลังมีโลโก้ด้วยนะคะนี่
เรียนเอาไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊เบนพรุ่งนี้ไปกันไหมคะพรุ่งนี้แม่ไปเป็นเจ้าภาพ ให้กับลุงเป๊กนะคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ไปค่ะโอเคเจอกันนะครับติ้งประเดิมแล้วหนึ่งใบโอ้โหขอบคุณคุณแวววิภาค่ะแม่ไม่ได้ติ้งมา3-4 วันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
22มีไลฟ์ไหมคะ วันที่22ไลฟ์ไปไหมนะ น่าจะไม่ไปใช่ไหม พิโลกอ่ะ เอ้ยพิจิตรอ่ะพิจิตรไม่ได้ไปค่ะไม่มีนะคะพรุ่งนี้ถึงงานเรียบร้อยดีมากค่ะดีมากปฏิบัติงานดีมากนะคะ ใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับแม่พรุ่งนี้ได้นะคะพรุ่งนี้แม่จะไปเป็นเจ้าภาพให้ลุงเป๊ก ใครที่ไม่ได้ไป หรือ จะร่วมด้วยช่วยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณครับคุณมุกกี้ ก็ส่งพวงหรีดไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันพรุ่งนี้ถ้าใครจะไปนะคะเจอกันที่วัดคุณนาที 6:30 นะคะเพราะพระสวด 1 ทุ่ม มีเสื้อขายไหม <laughs> เออ มีขายไหมคะเดี๋ยวต้องคุยกับคุณน้ำอะค่ะ เพราะว่าคุณน้ำเขาทำมาให้แม่23ไม่มีค่ะไม่มีไลฟ์สดค่ะ ไกลค่ะ ไปไม่ไหวค่าใช้จ่ายเยอะ หน้าที่เรียบร้อยวันนี้ลานอนเลยนะแล้วพรุ่งนี้ก็รีบมาด้วยดูดิผมเผ้า วันนี้ปวดท้องปวดหัวมากค่ะ มุกมาหน่อยไม่ได้เหรอซื้อยาแก้ปวดท้องมาให้หน่อย
ก็เชิญ
ปวดท้องมากเลย วันนี้มีไลฟ์ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เขาปล่อยเพลง
แต่พรุ่งนี้
เจมิ่งไงก็เลยชวนเขามา ร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
เดี๋ยวถ้ามีไม่มีเดี๋ยวบอกนะคะ มาเร็วช่วยติ๊งให้แม่ก่อน